สวัสดีค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ กลุ่มแต้มสีเติมฝัน
โรงเรียนน่าอยู่เพื่อน้อง เฮ้
วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ได้เดินทางมาทำกิจกรรมจิตอาสานะคะ ที่โรงเรียนเมืองอุบลนะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็มาทำจิตอาสาเป็นตกแต่งห้องเรียนให้กับน้องๆนะคะ จะเป็นยังไงนั้นติดตามชมกันเลยค่ะ
Let's go!
อ่าตอนนี้นะคะเราก็ทราบว่าเพื่อนๆเนี่ยเริ่มปฏิบัติงานกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะ ว่าตอนนี้เพื่อนๆทำถึงไหนกันแล้วกันเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามานะคะ ก็จะได้รู้สึกได้เลยว่ากลิ่นสีฉุนมากนะคะตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็กำลัง ทาสีอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็ลงสีส้มนะคะ เพื่อนๆก็กำลังตั้งใจทำกันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองมาสัมภาษณ์เพื่อนคนนี้ดูสิอ่าเป็นยังไงบ้างคะ เริ่มทาแล้ว
รู้สึกว่า
รู้สึกว่า <laughs> มีความสุขเออทาสีไปยิ้มไปมีความสุขนะคะ เดี๋ยวเราไปถามฝั่งนู้นกันบ้างนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของเอ่อเติมสีที่หลุดนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เพื่อนกันดูซิอ่ะเพื่อนสามคนนี้แล้วกัน เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะแล้วเป็นยังไงคะตอนนี้ความรู้สึก สนุกใช่ไหมคะสนุกทุกคนก็จะบอกว่าสนุกนะคะ เพราะว่าเห็นหน้าตาทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนเลยนะคะ น่าจะมีความสุขนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปเอาน้ำมาให้เพื่อนๆกินนะคะ ทุกคน ทุกคนรอกินน้ำได้เลยแป๊บหนึ่งนะเรากำลังเอาให้ นี่นะคะเราก็กำลังช่วยกันผสมสีเพื่อไปทาสีสัตว์ที่เราได้วาดรูปไว้ก่อนหน้านี้นะคะทุกคน
ตอนนี้เรากำลังผสมสีนะคะ
ใช่แล้วตอนนี้ กำลังลงมือทำการผสมสีอยู่นะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะ กิจกรรมของเราก็เดินทางมาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะไปถามเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณครูว่าวันนี้คุณครูรู้สึกประทับใจอะไรยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะคุณครู ก็ หลังจากที่คุณครูได้ดูผลงานรู้สึกยังไงบ้างคะ แล้วก็ผลงานที่ออกมาเป็นยังไงบ้าง ให้เต็มเท่าไหร่
ค่ะก็เท่าที่ดูนะคะจากเดิมห้องก็จะไม่ค่อยแบบว่า อ่ามีรูปแบบการวาดรูปของแต่ละห้องแต่ว่าพอมีน้องนักศึกษาเข้ามานะคะก็จะทำให้ห้องของเรานะคะทำให้เด็กเกิดความน่าสนใจมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ห้องเราดูสวยงามนะคะหวังว่าเด็กมาเห็นนะคะหวังว่าเด็กก็คงชอบนะคะแล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะคะที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ได้เข้ามาช่วยเหลือนะคะคะแนนเต็มสิบก็ให้เต็มสิบค่ะเต็มเลยค่ะสุดยอดมากเลย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะยังไงก็ขอขอบคุณคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ให้โอกาสพวกเรามาทำกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะกลุ่มของพวกเราก็ทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกิจกรรมของเราก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะวันนี้นะคะขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะเฮ้